อันนี้บอกว่าสีเทียนกินได้
พอก่อนพอก่อนอ่า ไหนหันมาดูสิ โอเค
เอาละค่ะไปในนั้นไมโครเวฟนะคะ นะครับผม
นะคะ
เว
คนสี
เวฟแค่หนึ่งนาทีก็พอแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะน้อง
สีสีดำ อ่ะคนคน
น้องน้องละลายแล้วครับทุกคน
พอก่อนนะ
จะได้แล้วก็ใส่ผงโกโก้นะครับ
อืม
ปบปบปหนึ่งช้อนก็พอนะครับปบปบปบ จากนั้นก็ จากนั้นก็เราก็คนนะครับ
คน อืม
จากนั้นเราก็คนคนคน คนให้ทั่ว ยูดูไม่ดูไม่น่ากินเท่าไหร่เลย คนคนไปเรื่อยๆจนได้ เหมือนเป็นโอริโอเลยอ่ะ เหมือนโอริโอ ฉีดวัคซีนให้น้องหลอดนะครับ นี่เราฉีดวัคซีนให้น้องหลอดอันแรกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปอันที่สอง
ค่อยดึงโอเค อืมโอเค โอ้
อืม
เราทำข้างนอก ทำในครัว
นาง อุ้ย เห็นไหมทุกคน เอายาวๆไว้ก่อนแล้วกันนะ
ปูด ไปโดดไปโดดไป
ทีนี้เขามาเอาขนมมาขายนะ อ่า ไหนเป็นยังไง
ได้ยัง
เอาอะไรทำอ่ะ
ช็อกโกแลต
อ๋อเหรอ
เอายาวๆไว้ก่อนแล้วกันนะ ฮึด
ดูดให้มันสุดเลย กดให้สุด
โอ้
ได้ยัง
เสร็จแล้วครับทุกคน อ่า แล้วก็เราจะพาน้องไปแช่แข็งในช่องฟรีซนะครับ
ไป ขยับเข้าไปอีก ขยับเข้าไปอีก ปิดไม่ได้ ปึ๊บ
อีกสิบนาทีเดี๋ยวเราจะเจอกันนะคะ